มา
น้
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
องอธิษฐานเธอได้ออกทุกเที่ยวหยุดเสียบตรงทุเรียนเธอได้ออกทุกเที่ยว แม่ค้าขายทุเรียนนะครับ จุดที่ไรออกทุกทีก็คือตอนนี้2มาแล้วนะครับ2มาแล้วเด้อนี่ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
เพิ่นว่าเพิ่นถือนำ100เพิ่นว่าเพิ่นถือนำ100 เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่ง
ว่า
YouTube แล้วเพิ่นถือนำ100ก็เลยมานำหา
ว่า
ยังไงค่ะออกไปขายของอยู่เลย
อืม บ่ใส่ก็ได้ตัวแมส
บัว
เป็นหยัง
อุ้ยตายแล้วนะ
ไม่ยายบอหนู
ฮะ
จ้า
ยายมีลูกสาวโอ้ลูกชายดิ
ยายมีลูกชาย
จ้ายายมี
นี่สิหาผัวฝรั่งนี่สิหาผัวฝรั่ง
อ๋อเสียหัวบ่ล่ะ บ่ได้ซื้อเลย
โอ้ยลูกไผ่เอาถุงมาให้ยานี่
มาขอเธอได้ มาขอเธอได้ ถือขนาดได้ลูกไผ่นี่
โอ้ยลูกไผ่ก็คือยาเลยเนาะลูกเนาะ
ลูกไผ่คือยา
เอ้ย
หนวดเสียผัวฝรั่งหนวดเสียผัวฝรั่ง
เออเอาฝรั่งน้ำก็ได้บอกเป็นหยังเทือนเทือดนดนเทือนึงก็ได้ให้แต่เป็นลูกไผ่ยา
แต่ไปลูก
หัวมันน่ะมันปลูกที่ปุ่นเลย
เออ
วันนี้ก็ให้สามีขนมาเอาให้เมียอยู่สุรินทร์ขายไปสิได้
เออ
นั่นแหละ
เงินสั่น
ไผสิได้เงิน
เออคนปลูกได้ต้น
คนปลูกได้ต้น
เอ้ยคนขายได้เงินสิบ่เอาบ่จังสี่มีบ่
คนขายได้เงิน เออแม่ยางสีเป็นจังได
แม่นแม่นแม่น
เป็นไรนี่เขาเอามาทำอะไรเนี่ย
จะมาไหว้ค่ะวันนี้จะมาขอตัวเด็ดๆค่ะ
เอามาไหว้ตาไหว้ยา ขอตัว
เอามาไหว้
ขอเลขเด็ดๆเลย
ไหว้เสร็จไอ้ทางนี้จะลาเอานะ
ลูกใหญ่ๆต้องไปที่ร้านนะคะ
ไปที่ร้าน
หนูบอกว่าให้ไปที่ร้านให้หน่อยไปโปรโมทให้หน่อย
ไปที่ร้าน
ร้านอยู่ไส
ร้านอยู่ใส่เปิดหน้าก่อนเดียวให้
บอกเขาแหน่
FC เบิ่งแน่หน้าเป็นจังได
ร้านอยู่หม้องไหนเอาบอกเพิ่นติล่ะ
อยู่สี่แยกสนมจ้ะสี่แยกศรีสำโรง
จะได้ไปถูกจะได้ไปถูก
สี่แยกสนม โอ้หม้องปั๊มพีทีนั่นบ่
แมนแมนค่ะ
ติดกับร้านลาบก้อย
ค่ะใช่แล้วติดกับร้านลาบก้อย
อ๋อ
ติดอยู่แต่ว่าดับ
พูน อันนั้นเพิ่นสิให้ไปเอาลูกชายเพิ่นอยู่พุ่นทางหลังพุ่น
ฮะ
อันนี้แม่ย่า
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อันนี้ก็แม่ย่า
ไหนสิให้ลูกเขยอยู่ทางนี้
อันนี้แม่ย่าอันนั้นก็ลูกเคยลูกสาวใหญ่ได้นั่นน่ะ
เอาแล้วหลานบ่ให้แล้วติ
อ๋อลูกสาวใหญ่
เสืออันนี้ก็ลูกสาวหน่อยดิ
โอ
สาวน้อย
โอ้ยลูกสาวหมอสองคนดิ
้ยคุณแม่ โอ
เป็นคุณหม้
ย
ก็ให้เสือ
อเป็นคุณหมอ
ตาย
เหลืองคนนึงก็ให้เสือน้ำเงินคนนึง
19
อืม
โอ้ย
อันคนนี้ก็ล้านนี่ล้าน
อันนี้ก็มาขายผู้เดียวเดียว
หลาน
เอาอีกแล้วให้หมดเลย
ให้หมดเลยโอ้ยหลานสาวมีตั้งสามคน
โอ้หลาน
อ๋
โอ้
สาวอีกสามคน
อ
ย
อ่ะเดี๋ยวมารอติดตามถึงอะไรนะเขาชื่ออะไรนะแม่ค้าอะไรนะชื่ออะไร
อิ๋วอิ๋ว
นะคะทุเรียน
แม่ค้าอิ๋ว
อือฮึ
ค่ะ
จะนะแม่ค้าอิ๋วทุเรียน หวานหวานนี่ป่ะทุเรียนกรอบ
หวาน กรอบ
ทุเรียนกรอบแม่ค้าอิ๋วทุเรียนกรอบ
เบิ่ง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 ก็สวยๆน่ะเนาะ
ก็ออกของผมด้วยไงช่วงบ่าย
อ๋อ
ออกของถม
ครับ
วันนี้ถือโอกาสมาไหว้เหตุบังเอิญนะครับที่เรากำลังอยู่ที่
ใช่
ตั้งแต่เข้าพรรษามายังบ่ทันเคยมาไหว้เลย
หลักกิโล
ตั้งแต่เข้าพรรษามานี่
เมื่อก่อนนี่ได้โชคได้ลาภกับหลักกิโลบ่อยไหม
ไม่บ่อยจ้ะ
ไม่บ่อย
ก็งวดที่ลูกค้าไปตามหาเขาถูกคนละ100ไง
แทบทุก งวด
เมื่อก่อนนี่
ไอ้ที่จุดได้173อ่ะ
ลูกค้าตามหาอย่างเดียวเลยเพราะว่าเราไม่ได้ขายแค่อย่างเดียวไม่ได้ขายแค่ทุเรียน
ของพอ
อุดหนุนได้
ก็อาชีพหลากหลายแม่ค้าคนนี้เป็นแม่ค้าที่ขยันนะครับก็จะ
จุดละอ่ะจุดละ
แม่เลี้ยงเดี่ยว
ประกาศ
จุดที่ไรออกทุกที
หาแฟนด้วยนะครับขอประกาศหาแฟนคนที่มีรายได้ขั้นต่ำ
บอประกาศบอหา
90,000 บาทต่อเดือนนะครับเพราะว่าต้องให้น้องเขาเดือนละ 30,000 ถึง 40,000 บาทนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่าย
หนูหาได้เดือนละแสนหนูยังไม่พอใจ
ของเขาสูง นะครับ
โอ้หนูหาได้เดือนละแสนบ่พอใช้หนูว่า
เขาก็ต้องใช้หลายอยู่อันนั้นนะเจ้าบ่ให้สามีเจ้าใช้
อุ้ยเอาจุด
เอาเสียบนี่ดิ
สิ
หนูไม่มีสามีไงคะ
เสียบนี่
ก็นั่นแหละถ้ามีเขาให้แค่
ถ้
30,000 ก็พอแล้วเจ้าอย่าเอาเป็นแสนเลย
าบ่จุดกับทุเรียนมันสิบ่ออกเด้
โอ้ต้องจุดกับทุเรียน
รอบนั้นหนูจุดกับบักสมยังบ่ออกเลย
อ๋อต้องจุดทุเรียนเท่าไรออกทุกที่ต้องเสียบทุเรียนที่ไรออกทุกที
ต้อง
แล้วก็เสียบตรงนี้เนาะ
เออเสียบมุมๆเนี่ย
เสียบที่ทุเรียนออกทุกที
เสียบที่ไรออกทุกที
เอาละนะครับมาดูกันเอาว่าเขาไปขอพรยังไงวันนี้ก็ เรายูทูบเบอร์มากัน
มากันหลายครับ
3-4 ค่ายนะครับ ไม่ว่าแต่ค่ายหัวหน้าเผ่าก็มานะครับว่านี่ก็เดินทางมาจากกะเหรี่ยงนะ
มาจากกะเหรี่ยงเลยนี่
เดินทางมาจากกะเหรี่ยงนะมา
น้
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
องอธิษฐานเท่าไรออกทุกเที่ยวหยุดเสียบตรงทุเรียนเท่าไรออกทุกเที่ยว
ค่อยๆค่อยๆก็
ครับ
ตั้งใจนะ วันนี้มาลุ้นกัน
สาธ
สาธุสาธุ
ุ เพิ่นมีวิธีเสียบนำใด เสียบแบบใดเลขสิออกเสียบแบบใดเลขบ่ออก
อ๋อเสียบแบบแจ็คซี่
จั่งซี้เลขสิออก
เขาเรียกว่าเสียบแบบนอบน้อม
แบบน้อมๆ
เขาเรียกว่าเสียบแบบนอบน้อมการเสียบ การธูปนะครับก็เสียบแบบ
มาลุ้นเอาทีนี้
นอบน้อม
จุดที่ไรออกทุกทีไม่เคยพลาด
อ่ะนี่นะครับการเสียบ
น้องอิ๋วแม่ค้าทุเรียน
เขามี จกไหบ่ล่ะ บ่จกติ
บอกเพิ่นเอาซ้ำนี่เอง เพิ่นเอาซ้ำนี่เอง
เอาซ้ำนี่แต่เขาเอาแม่นเนาะ
ครับ แต่ของเขาแม่นอีหลียอมรับเขา
เขาแม่นประจำเลยแล้วก็ FC หลายคนตามเขาตอนเนี้ยตามเขาเดี๋ยวมาติดตามว่าเขาจุดธูปวันนี้
ครับ FC บอกว่าน้องที่น้องวันไหนน้องจะมาจุดน้องจะมาจุดถามหาประจำ
ถามหาเลย ถามหาเป็นประจำเลยถามหากันมากวันนี้มาแล้วเขามาแล้ว
ใช่ ตามหากันมาก มาแล้ว
มาตามคำเรียกร้องแล้ว
เลขที่รอคอย
อุตส่าห์ตั้งใจขับรถมานำทุเรียนมาถวายด้วยนะครับนี่นะครับทุเรียนเนี่ยมันแรงว่านกับเกาะดิ
เนาะ
แมงวัน
คอยห่วงทุเรียนดิเนี่ย
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นผลไม้นะครับก็อ่ะเดี๋ยวมารอติดตามถึงนั่นตัวเลขกันแล้วกันนะว่าเขาจะมีตัวไหนให้ตัวอะไรนะมาติดตามกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมี2แล้วนะ น่าจะเป็น 2นะแต่ไม่รู้จะมีตัวไหนอีกนะครับ
สองมาแล้ว
เมื่อวานนะครับก็จะมีหลากหลายคนนะครับที่เดินทางมานะครับไม่ว่าจะ นี่ก็ผู้เสือเขียนไว้ให้อีกนี่
ปูเสือขึ้น
ขึ้นเลยขึ้น
ขยมสารหลังคาหุ่นเลย
เพิ่นขึ้นหลังคาเลยติ
เออขึ้นหลังคา
โอ้ดุแท้เนาะผู้เสือเฮานี่นะ โอ้ คักๆนะ
คักแห้ง
อ่ะก็ใครที่ชื่นชอบถึงด้านตัวเลขปู่เสือก็ไปติดตามกันแล้วกันนะครับ
ครับเนี่ยเพิ่นให้ตัวนั้นแล้วนั่น
นี่เพิ่
เขียนไว้แล้วนี่
นให้หลังไม้แน่
เพิ่นให้นี่
หลังไม้เพิ่นก็เขียนให้หลังเก่าเพิ่นก็เขียนให้
ครับเพิ่นให้ตัวนี้ อีตี้ตัวนี้เลย
อีตี้เลยอันนี้อีตี้เลย
ครับ นี่อีตี้
อันนี้อีตี้สุดๆเลย
ครับ
อ่ะอันนี้อีตี้สุดๆนะครับมาติดตามกันถึงว่าจะมีตัวไหนกันนะครับ
อีตี้เพิ่น เลขน้องอิ๋วเลขน้องอิ๋วแม่ค้าขายทุเรียนนะครับจุดที่ไรออกทุกทีก็คือตอนนี้2มาแล้วนะครับ2มาแล้วเด้อนี่ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน น้องอิ๋ว ตอนนี้2ออกมาแล้ว
สอง
2โผล่มาตอนแรกเลย
สองทะเบียนรถนั่นน่ะ
นะ
ฮะ
สองอีกแล้ว
2มาแล้ว2อะไร
อีกแล้ว
ทะเบียนรถเหรอ ตอนนี้เป็นเลข 2
คันนี้ออกดูแฮงเลย
มีเยอะจนมันเห็นว่าได้เหรียญลาว
ฮึ
มือนี้ลาวเด้อจัดเด้อคันนี้มักลาวแฮงเลย
บ่
เหรียญลาว
อีหยังนะ
ไหลเล่า
2 บาทกับพ่อ
กูเสือไหเล่า
อ๋อทะเบียนรถป้ายแดงอันนี้
ซื้อทะเบียนรถป้ายแดง
3575 ดิ
อืม
ป้ายแดงมันก็ไม่ได้ป้าย
พี่บุ๋มแล้วได้สามตัวตรงอีกเลยเลย
ป้ายแดง4 4
อะไรนะ
2490
2490ทะเบียนรถป้ายแดง
ผู้เสือให้ลาว โอ้ไปลาวแล้ว
โอ้ย iPhone 13
2490
พร้อมบินเลย
แต่ละคน
อันนี้ซื้อแล้ว
อ๋ออันนี้ทะเบียนรถไอ้คันนั้นไงคันกระบะ ในพี่สมุ
เล่าความฝันให้ฟัง
จ้ะ
ดจำไม่ได้เหรอวันนั้นที่หนูฝันบอกว่า หนูมาหลักกิโลแล้วไม่มีอะไรเลยนะ
อืมฮึอืมค่ะ
ก็ไม่ถึง 2 เดือนเลยหลักกิโลก็โดนย้ายเห็นไหม
ก็โดนเออใช่
โดนยายเลยโอ้ทำไมมั่นโอเม่นเทลูก
น้องหนูฝันแม่นแม่นจ้ะ
ฝันแม่นเนาะ
อือฮึ
เมื่องวดที่แล้วยายก็ฝันแม่นแม่เบ้าแม่ย่าก็
ไม่
<laughs> ฝันยากก็ฝัน
ฝันแม่
อ๋อ
แม่น
ย่าก็ฝันแม่
แม่ยาแกก็มีหลานนะ แกก็มีหลานชายนะ
<laughs>
ลูกชายลูกชายโอ
ลูกชาย
แกก็จะเอา
้ เนี่ยสูงอย่างนี้เลย
สูงช่อชะลูดเลย
แบบนี้เขาสูงแบบนี้กันหมด
ครับ
ไอ้เตี้ยๆอย่างผมนี่ไม่มีพันหรอกเนาะ
ก็หลานเคยไงก็หลาน
ผมคงไม่มีใครเอาหรอกเตี้ยๆอย่างผมนี่
<laughs>
เรื่องหลักกิโลนั้นฝันเมื่อ
นานแล้ว
เดือนกว่าๆไม่นานนะเดือนกว่าๆเอง
อืม
แล้วก็ได้ย้ายเลย
แกก็ได้ย้ายมานี่
มีแต่ 126
งวด 2 งวดที่ผ่านมามั้งที่ว่าฝัน
มีแต่เด็กหนึ่ง
ครับ
แล้วนี่
2-3 งวดที่ผ่านมาเนาะยาเนาะ
อันนี้ ทำไงถึงได้มาทางนี้วันนี้ ฝันหรือเปล่าหรือว่าท่านไปบอก
วันนี้มาจุดค่ะวันนี้จะมาเสี่ยงโชค วันนี้จะมาลุ้นลาวกัน
นะ
หลังเข้าพรรษาลุ้นใหญ่ด้วย
ลุ้นหวยลาวลุ้นหวยใหญ่ด้วย
หัวใหญ่ด้วย
ปกติเป็นคนที่แม่น
เดี๋ยวแม่ย่าจะนั่งรอลูกสะใภ้จุดธูปเลขลูกสะใภ้
แม่น แม่นมากๆแม่นมากๆลูกสะใภ้แม่
จ้ะ
นี่แหละ
ลูกสะใภ้แม่
ย่าวะ
เกิด
จ๋าอันนี้แม่ย่าค่ะ
แต่
โยนี่
มี
ไม่ซื้อ
แม่ย่า
ลูกชายคนเดียวด้วย
นี่แหละ <laughs>
มีลูกชายคนเดียว
จุดกี่ไรเข้าจ้ะ
แต่ไม่ซื้อนี่แหละปัญหา
จุดกี่รอบก็เข้ากี่รอบ
ปัญหาจุ
จุดที่ไรออกทุกที
ดเข้าตลอด แต่เราเป็นแค่ผู้ให้ เราไม่ได้เป็นคนซื้อส่วนหลักก็คือจะเป็น
เราไม่ซื้อ
จ้าจ้า
คนให้ครับให้ขนาดไหนขับรถมาจาก สนมอำเภอสนม
จ้า
ระยะทางมาประมาณสัก30 กิโลได้นะโอ้โหขับมาไกลมาก
จ้าจ้า จ้า
คือตั้งหน้าตั้งตาที่ขับรถมานะครับ
แยกอีหยังก็แยกอีหยังก็แยกตรงนั้น
สี่แยกศรีสำโรง
สีแยกสำโรงตรงติดกับพี่
สี่แยกศรีสำโ
สี
สีสำโรง
รงตรงไอ้ปั๊มพีที
ตรงปั๊มพีที
ตรงอ๋อสี่แยกมองนี่เอง
เอ้ยแม่นติดร้านลาบก้อย
ติดร้านลาบก้อย
อ๋อ ไปงั้น
แวะได้นะไป
ไปกินลาบก้อยก่อน
แวะได้
กินลาบก้อย
โอ้
ไปเดี๋ยว
ยได้ผมหนึ่งเส้นแล้วนี่
พรุ่งนี้เด้อไปกิน
ผมเห็นมีสองนั่นน่ะมีสองนี่
ดู หล่อนนะดูป้ายทะเบียนของหล่อนนะเนี่ยนะ
อาจจะ 226ก็ได้เดี๋ยวไปดูก่อน
นี่นะ 1226เดี๋ยวไปดูนะว่าเฮ้ย
อีหยังน่ะ
ให้สองตู้แน่ เออเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บ
28บ่
เด็กอิหยังคือให้สองตัว
สองตัวเป็นเลขหยัง
นี่
แล้วสิบ่ให้ด้วยบ่
เออให้สองตัวคักๆให้สองตัว
แล้วให้แค่สองตัวงวดนี่
ทูบให้แค่สองตัวโอ้โหครับ แค่เห็นก็ขนลุกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
บ่หายากนะถูกสองตัวนี่
หายังยากบ่เคยเห็นบ่เคยพ้อเด้ มันเหมือนหดน้ำเด้ทูบนี่
เหมือนหด
เออมันเหมือนหดน้ำเดี๋ยวให้เจ้าภาพเขาถ่ายรูปก่อนนะครับ อันนี้
มันไม่หดนะ
ไม่ทูบหดไหมหรือทูบคงเดิม
บ่ได้มันบ่มีอิหยังหดมันบ่มีข้างบนก็บ่มีข้างล่างก็บ่มีเดะ
ข้างบนบ่มี
ข้างบนก็ไม่มีข้างล่างก็มีกลางเลยเนาะ มีตรงกลางเลย
ใช่
2
เห็น
28
28
เลข
อ้าวมันก็เลขอั้นหว่า
ฮะ
28ก็ตรงกับวันเกิดฟ้าชาย
โอ้โห <laughs> เจ้าแม่เลขอีกแล้วนะครับ
เอาวันเกิดพระชายบ่28
แม่นค่ะ27 28นี่อั้นหมดเลย
สงสัยท่าน
27 28 อ๋อ
กินทุเรียนจนท่านลืมให้เลขที่สาม คิดเอาเด้เอาเลขสามเอาสามเลขเอาสองเลขดิ
มีหยังแหน่นะ
นั่นมันเหมือน
ฮะ
มันเหมือนเลข2มันเหมือนเลข1อ่ะ218หรือเปล่านั่น นั่น
นั่นแหละ
เห็นบ่นั่นสิให้เบิ่ง
เขาให้ 28
ข้างหนึ่งหนึ่งข้างหลังนะ
เขาให้ 28
แม่นน้อยๆน้อยๆน่ะเห็นนะ
อย่าไปคิดหลายเขาให้ 28สำนั่นแหละ
เอา 28 แล้วเนาะ
ให้28
เออเขาให้28เขาให้28เจ้าจะไปคิดหลายแท้ฮะ อันนี้เคลียร์ทำอะไร
จะดูเลขที่ฝันจ้ะจำบ่ได้แต่เว้ากับหมู่ไว้
สั่งจอง
อันอะไรนะ
หนูฝันว่าถ้าหนูไปหนูฝันว่า เขาให้หนูไปเอาแหวน
อ่า
ที่สระนาใครก็ไม่รู้
อ่า
อือฮึ
แล้วหนูก็ไปเอาแหวนเงิน
อ่า
เอามาแล้วเพื่อนก็บอกว่าให้กลับบ้านแล้วหนูก็ไปเอา ไปเปลี่ยนป้ายรถไอ้ป้ายแดงอะ
อ่า
มาเป็นป้ายขาวทะเบียนมันเป็นเลข12แล้วก็ขีด2ขีดแล้วก็2789หรือ
อืม
อืม
2786นี่แหละจำไม่ได้
อ่าฮะ
อืม
เอาเลข7ใส่เหรอ278 728นี่บ่
อืม
อ่า
2882นี่แหละเนาะ
แม่นแต่มันก็มีในความฝันนำเดะ
28
อืม
อืม นะ
เอาเด้อ FC เด้อจุดให้แล้ว
<laughs>
จุดให้แล้วนะ
จุดตามคำขอ
บ่แม่นก็บ่ <laughs> บ่
จุดตามคำขอแล้ว
FC ทาง
ถูกก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ
แม่ค้าขายทุเรียนผลไม้
ครับ ครับ
นะครับ
มันได้สองตัวเนาะมันไม่มีตัวไหนเลยอ่ะ
ไม่มีเวลาว่างคนนี้นะครับ ไม่มีเวลาว่างเวลาว่างน้อยมากนะ
ได้เพิ่นว่าเดือนละแสนก็บ่พอใช้
เพราะว่า
บ่พอใส่ค่ะ
ผู้ใด สิ
<laughs>
มามักเพิ่นก็พิจารณาเด้อ
เออ
นม
พิจารณานี่นะครับมาเซ่นไหว้แล้วนะ
อยากอาย
อ้าว
ครับสำหรับแม่ค้า
เดี๋ยว
อยากอายหลาย
ขายทุเรียนนะครับ อยู่แยกสนมเด้อถ้าใครจะไปอุดหนุนก็ไปอุดหนุนได้นะครับแม่ค้าคนสวยๆจังซี่ล่ะให้เลขก็แม่นแม่น
อ่ะถือมาถือมา
อ่ะ
ยังว่าทันได้เสียสังเลยค่ะ
ชอบก็ลองเอาไปหาสรรหาดู หรือว่าเย็นนี้นะครับ ก็จัดกันไปเลยนะครับ โอเค ขอบคุณมาก
จุดธูปได้เลขหยังเนาะบนหนึ่งนี่
เมื่อกี้ได้สองตัวจ้า 28
บอก ได้สองตัว 28
จ้า
จ้ะ แล้วก็เลขที่ชอบเลขอะไรเลขที่ชอบชอบเลยชอบในใจเลยคือเลข
ไม่มีเลยจ้ะงวดนี้แต่ก็มีศูนย์แหละ
งวดนี้ไม่มีเลย ชอบ0ไว้ก่อน
เอาศูนย์ใส่เข้าไปเลยก็ได้
อาจจะเป็น028ก็ได้เนาะ
เนาะ
จ้ะ อ่ะขอบคุณหลายๆ
จ้า
จ้ะสวัสดีครับ
280ก็ได้
280แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ